โทษนะ โอเค ขอเวลาแป๊บนึงครับ เอาผู้ใหญ่กันพอมาเลี้ยงเวทีแป๊บนึง เดี๋ยวเงียบเลย
จริงๆที่นี่เป็นพ่อพญาครับพระเอกอยู่ดีสิได้เลย อันนี้แม่เหนียงหรือเปล่าเนี่ย พี่น้องมันทอดพระเอกกลัวหมดเลย เป็นไงพี่น้อง อันได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันพักแน่คนนี้แล้ววะเพราะอับอายขายหนา แต่ว่าเป็นอย่างเนาะ บ่ได้นายก หนึ่งรอบพันเลย นั่งไงไม่ทำไง
โอ้ยน่ารัก
นี่ผาแดงเรื่องนี้
พระเอกอยู่ด้านทางก็บอกก็ ไปก่อนผู้ซอยหาเสียงมา ล้มโต
เอาว่ากันใหม่นะสำรองอะไรขอเชิญคุณสำรองเลยแล้ว สบายดีบ่ กินนอนหลายๆ พักนะสำรอง ต้องบอกก่อนว่าสำโรงแต่ไม่ใช่ตัวสำรองนะ ห้ามร้องเพลงนี่จะร้องเพลงไม่เป็นรองแล้ว ในที่อื่นในอุบล นั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพเขายังบอกว่า ยี่สิบสอง ธันวากาเบอร์สองนี่แม่นบ่แม่น เขายังที่กรุงเทพก็ยังบอกว่าเบอร์สองยังเป็นมวยรองผมบอกว่าอาจจะใช่แต่ที่สำโรงนี่ไม่สำรองแน่นอนเพราะคะแนนมาเป็นที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเป็นอนาคตใหม่ ตั้งแต่มีเลือดอบจปีหกสามจนกระทั่งมาเป็นก้าวไกลแล้วก็เลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาพวกเราคะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วสาเหตุที่ผมมาในวันนี้ และ ขอบคุณหลายๆนะ อยู่ดีมีแรงเด้อ
เจ้าเป็นนายกให้ได้
และสาเหตุที่เลือก มาปราศัยที่สำโรงและวารินชำราบเป็นแห่งแรกเพราะนี่คือฐานที่มั่นของพวกเราพรรคประชาชนสู้ๆให้เพื่อนเลยแล้ว แล้วพอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็นึกถึงอดีตอันแสนอบอุ่นตั้งแต่ยังเป็นอนาคตใหม่จนมาเป็นก้าวไกลตอนนี้มาเป็นพรรคประชาชนเขายุบพรรคได้เขาตัดสิทธิ์ได้แต่เขาตัดใจผมจากประชาชนมาได้ครับ
มัดเอามัดเอาจ้าวู้
ยิ่งได้เห็น สี่เสืออีสานตั้งแต่ที่สุรวาทที่คำพองที่อภิชาติ ที่องค์การสี่คนนี้สี่เสืออีสานถือว่าเป็นรุ่นที่ผมชวนชวนให้นักสี่เสืออีสานหน่อย เลขาธิการพรรคคนเก่าประธานกรรมาธิการดูแลเรื่องลุ่มน้ำหนี้สินเกษตรกรการศึกษา ไม่มีสี่เสืออีสานนี้ไม่มีพิธาในวันนี้แน่นอนพี่น้องครับ ไม่เคยลืมบุญคุณครูสี่คนนี้ที่ทำให้ผมรู้จักกับภาคอีสานมากขึ้นและเราก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนยังเป็นอนาคตใหม่ อาจจะเป็นพรรคใหม่พี่น้องชาวอุบลให้ความไว้วางใจมา หนึ่งแสนหนึ่งพัน คะแนน พอมาเป็นอบจหกสามก็ประมาณ หนึ่งแสนกว่าคะแนน ตอนมาเป็นก้าวไกลจากไอ้หนึ่งแสนคะแนนนั้นกลายมาเป็นแสนแปดแล้วก็อันนี้เฉพาะสสเขตนะแต่ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อ ไม่ใช่แค่สิบเอ็ดเขตถึงแม้ว่าจะไม่มีสสเขตเลยสักคนหนึ่งแต่สามแสนสองหมื่นคะแนนครับพี่น้อง ไม่ธรรมดา ถึงจะยังไม่ได้สสเขตไม่ได้ไปรับใช้พี่น้องในสภา แต่ภายในห้าปีที่ผ่านมาจากหนึ่งแสนเป็นหนึ่งแสนแปดและมีสิทธิ์ไปถึงสามแสนสองจากครั้งแรกที่ผมมาวารินชำราบน้ำท่วมใหญ่ปีหกสองปีหกห้าเดือนตุลาก็น้ำท่วมใหญ่ผมก็มาที่อุบลในครั้งที่สองทำให้ผมได้เข้าใจถึงความทุกข์ยากของพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีได้เข้าใจถึงปัญหาเศรษฐกิจและทำให้ผมสนใจกับปัญหาของพี่น้องชาวอุบลมากขึ้น พอมาถึงเดือนนี้ธันวาปีนี้วันที่ยี่สิบสองธันวาจะมีการเลือกตั้งอบจที่อุบลก็ยิ่งทำให้ผมต้องลงมาใหญ่เลยครับพี่น้องเพราะคราวนี้พรรคประชาชนอดีตอนาคตใหม่อดีตก้าวไกลได้เบอร์ ยี่สิบสองธันวากาเบอร์ ยี่สิบสองธันวากาเบอร์ จำง่ายบัว เบอร์อื่นลืมไปหมดแล้วนะ ยี่สิบสองก็ต้องกาเบอร์สองจะเป็นกาเบอร์อะไรอย่างละก็ต้องกาเบอร์สองให้คุณสิทธิพลคนนี้คนคนนี้นี่เป็นคนอุบลแท้ๆโตมาในอุบลทำธุรกิจอยู่ในอุบลเป็นเกษตรกรเหมือนกันและเคยเป็นรองนายกอบจมาก่อน มีนโยบายสำคัญสำคัญในการดูเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการประชาชนโดยเฉพาะ แล้วเมื่อได้รับสะสมประสบการณ์มีนโยบายที่อยากจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและทำไม่ได้ ก็ขอลงสมัครด้วยตัวเองมาเป็นหมายเลขสองในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ให้โอกาสพี่น้องได้มีโอกาสใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคุณสิทธิพลรองน้อยคนนี้ได้ก็ได้ครับพี่น้อง คราวนี้นอกจากจะมาขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง จุดประสงค์ที่สองเมื่อกี้บอกไปแล้ว ยี่สิบสอง ธันวากาเบอร์สอง คนก็บอกว่า มวยรองมีเบอร์อื่นมีโอกาสแต่ผมบอกว่านี่มันยุทธศาสตร์แบบตาอินตานานแล้วนี่เป็นตายอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วนิทานก็บอกไว้ว่ามีตาอินกับตานาแต่ในขณะเดียวกันคนที่ถูกมองข้ามแต่มีวิสัยทัศน์
มันสั่นหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง
มีความอดทนและหาจังหวะและกลยุทธ์ที่เหมาะสม มีความขยัน ยี่สิบสอง ธันวานี้ก็มีโอกาสที่จะเบียดแซงเบอร์อื่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวสำโรง แม่นบ่แม่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดประสงค์ที่สองที่มา จุดประสงค์ที่สามที่อยากจะขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องที่นั่งฟังอยู่ที่นี่อาจจะมีพี่น้องอยู่ฝั่งในอำเภอสำโรงในตำบลอื่นที่ไม่มีโอกาสมาหรืออยู่ที่วารินชำราบที่เดี๋ยวผมจะไปในตอนบ่ายหรือวันพรุ่งนี้ยังไม่มีโอกาสได้โอภาปราศัยหรือพูดคุยกับเขาอยากบอกฝากบอกไปหน่อยว่า เลือกตั้งท้องถิ่นอบจนั้นมีความสำคัญยิ่งครับแม่ สำคัญยิ่งครับพ่อ การเลือกตั้งในแต่ละครั้งอันดับหนึ่งก็คงจะเป็นการเลือกตั้งสสเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมาปีหกหก แต่เลือกตั้งระดับชาติสำคัญเป็นอันดับสอง ถ้านายกไม่ลาออกซะก่อนนะ อันดับสองก็คือเลือกตั้งอบจท้องถิ่นทั่วประเทศงบประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านเลือกตั้งอบจส่วนใหญ่จะเลือกตั้งกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้สจของอุบลก็ต้องไปเลือกหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกัน แต่เป็นเพราะนายกอดีตนายกคนก่อนชิงลาออกไปก่อนก็เลยต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องสองครั้งครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสองธันวาเลือกนายกแทนคนเก่าที่ลาออกไปของเราย้ำอีกครั้งว่าส่งหมายเลขสองวันที่ยี่สิบสองนี้แต่ในขณะเดียวกันสจต้องมาเลือกกันอีกทีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจก็คืออันที่หนึ่งมีความสำคัญระดับชาติเจ็ดสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศไทยจริงๆแล้วก็ต้องเลือกพร้อมกันยกเว้นว่านายกที่ลาออกก่อนอย่างปทุมธานีอย่างราชบุรีอย่างที่นี่เป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันคนเป็นนายกอบจมีงบประมาณมหาศาล หกหมื่นหกพัน นั่นคือทั่วประเทศแต่อุบลที่เดียวก็ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะพี่น้อง หนึ่งพันหกร้อย ล้านนั่นคือหยาดเหงื่อของท่านคือน้ำตาของท่านคือหน้าที่การงานที่ท่านทำมาท่านซื้อของท่านทำมาทุกอย่างกลายเป็นภาษีที่เขาจะขึ้นภาษีอยู่เนี่ย พวกนั้นเนี่ยมาเป็นรายได้ ที่มาเก็บจากภายในจังหวัดเองหรือรัฐบาลกลางส่งให้เพราะฉะนั้นถ้าท่านหวงแหน การงานของท่าน หวงแหนเงินทองของท่านหวงแหนภาษีท่านท่านต้องไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ ความสำคัญอันที่สองก็คือให้คนใกล้ตัว คนอุบลด้วยกันแก้ไขปัญหาคนอุบลด้วยกันทุกคนมี ใบนี้แจกแล้วใช่ไหมครับอยู่ในมือไหนชูให้ผมดูหน่อยเร็ว อ่าชูให้ดูหน่อยเร็วนโยบาย ห้า ดี นะครับ ยี่สิบห้า อำเภอ สองร้อยสิบเก้า ตำบลสำหรับผมผมชอบอันนี้มากที่สุด หนึ่งพัน กิโลถนนปลอดภัย หนึ่งพัน กิโลถนนปลอดภัยบอกว่าขอซ่อมถนนพันกิโลในสังกัดอบจให้ไว เพราะอะไรครับเพราะจากกรุงเทพมหานครมองมาในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศไทยไม่รวมกรุงเทพ จังหวัดที่หมู่บ้านมีปัญหาถนนสายหลักใช้ไม่ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อุบลครับ แม่บ่แม่ อันดับเจ็ดสิบห้าของประเทศเลยถนนที่แย่ที่สุดในหมู่บ้านอยู่ที่จังหวัดอุบล ที่ไม่ได้คุยกันมาก่อนนะนี่ผมเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียงไปยุ่งกับพรรคมากไม่ได้เดี๋ยวโดนยุบอีก แต่พอบอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงมาพอเปิดดูโอ้โหพันกิโลถนนปลอดภัยโดนใจค่อยหลาย เพราะทำงานกันแบบคนรุ่นใหม่ทำงานกันด้วยข้อมูลถนนที่พังที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอยู่ที่อุบลแย่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่ พอเห็นนโยบายแบบนี้ เพิ่นเพิ่นใช้ได้อยู่ทำงานแต่ก็ทำงานสมแล้วที่เป็นรองนายกอบจมีข้อมูลดีอยู่นะอันที่สองอุบลเพลินทั้งปีมีมุมเที่ยวใหม่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวชอบที่สุดคือคำว่ามหกรรมซอยจุโลก จัดเมื่อไหร่อย่าลืมเชิญนะจะขอมันจุด้วย เพราะ รายได้การท่องเที่ยวผมก็ทำการบ้านมาแล้วเจ็ดพันกว่าล้านคนมาเที่ยวสามล้านกว่าคนเป็นชาวต่างชาติอยู่ประมาณแสนหนึ่ง ทั้งๆที่มีผาแต้มทั้งๆที่มีพิธีแห่เทียนพรรษามีหมอลำจวดๆอยู่หลายที่นี่ก็อยากจะเต้นอยู่เหมือนกันแต่เขาบอกไม่ให้เต้นเดี๋ยวผิดกฎกกต มีงั้นจะเปิดมันทำเต้นหน่อย ก็เหมือนกันแสดงว่าเกาถูกที่คันก็เรียกว่าเป็นผู้สมัครที่เกาถูกที่คันทั้ง หนึ่งพัน กิโลถนนปลอดภัยและอุบลเพลินทั้งปีสองอันนี้พ่อแม่พี่น้องลองกลับไปอ่านดูได้ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมช่วยกันไปบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนข้างบ้านว่าหมายเลขสองเขามีนโยบายดีเกาถูกที่คันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวอุบลได้และนี่ก็คงเป็นสามเหตุผลที่ผมมาหาพี่น้องชาวสำโรงในวันนี้ยึดกันที่ฐานที่มั่นด้วยข้อมูลแล้วที่อื่นอาจจะเป็นรองแต่สำโรงไม่เป็นรองแน่นอนนะพี่น้องครับ ยี่สิบสองธันวายังพอมีเวลา วันนี้ ยังไม่อ่านนโยบายเยอะขออย่างเดียวให้กับให้ช่วยกันบอกให้ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆยี่สิบสองธันวาอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน ถ้าประชาชนบัญชามา ว่าจะเอาเบอร์สองเป็นนายกอบจคนต่อไปเขาก็ต้องได้เป็นนะพี่น้องแม่นบ่แม่น ตอนนี้ความสำคัญมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องความสำคัญมันเป็นอย่างนี้ว่า วันที่ยี่สิบสองธันวาเนี่ยพี่น้องชาวอุบลจะต้องตัดสินใจ ในขณะที่ขั้วใหญ่สองขั้วเขาสู้รบกันจริงๆขั้วใหญ่ก็คนกันเองนะว่ากันเถอะ ขั้วใหญ่สองขั้วก็คนกันเองแหม ใครเคยดูตั้งแต่สมัยพรรคเพื่อแผ่นดินสมัยนั้นรู้อยู่ว่าใครเป็นใครอยู่ที่ไหนมาก่อน แต่ มันเป็นการตัดสินใจของพี่น้องชาวอุบลว่าจะเอาขั้วใหญ่ หรือเอาขั้วใหม่
มันเขียนหมดแล้วไล่ชื่อนะ
แม่จะเอาขั้วใหญ่หรือจะเอาขั้วใหม่เปลี่ยนสักทีดีไหม เอาคลื่นลูกใหม่ดีไหม พิธามาเพื่อเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเลยนะถ้าจะเปลี่ยนต้องการหมายเลข ถ้าจะเปลี่ยนต้องการหมายเลข ยี่สิบสองธันวากาหมายเลข ครั้งสุดท้ายดังๆพร้อมๆกันยี่สิบสองธันวากาหมายเลข โอ้สุดยอดมากๆขอบคุณมากครับ
ว่าที่ผู้สมัครสจนะครับ ขอเชิญว่าที่ผู้สมัคร ขอเบาเสียงด้วยครับเบาเสียงด้วยครับ โอเคแค่นี้พอ
ให้ให้นายกถ่ายด้วยนะ
เบอร์สอง สองค่ะ
เชิญว่าที่ผู้สมัครสจขึ้นบนเวทีด้วยนะครับด้านหน้าเวทีครับ เพื่อร่วมถ่ายรูปกับหัวหน้าพิธา ทุกท่านเลยนะครับทุกเขตนะครับว่าที่สจนะครับ เชิญครับ วันนี้ก็ แฟนคลับก็ถ่ายรูปกับคุณพิธานะ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอสำโรงนะครับวันนี้ได้สมใจจริงๆนะครับที่อยากเจอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพิธานะครับ
ไปแล้วไปแล้วพี่ทาไปแล้ว แม่ มา ฝากคนเส้นหมวกนะ โอเค
ขอบคุณพี่น้องเด้อมาหลายเด้อเด้อสอง
ไปแล้วไปแล้ว ฝากให้เส้นนะฝากให้เส้นนะให้คนเส้นหน่อยนะ
คุณพิธาฝากเบอร์ของพี่น้อง
ครับผมค่ะ
ไม่นานผมถ่ายรูปผมแล้วนะครับที่สจนะ วันนี้ให้โอกาสของพี่น้องอำเภอสำโรงได้ถ่ายรูปคู่กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ทันไหมทันไม่ได้อ้าวทันที่ได้ดูครับช่วยหน่อย อ่า ตอนนี้สจขอได้ตรงนี้
ขณะนี้นะคะสจแล้วก็พี่กิมนะคะ
คุณบอลคุณบอลขึ้นมา
เสียงพร้อมทั้ง
ขอเชิญท่านสสด้วยนะครับขอเชิญครับ
วานิชนะคะผู้สมัครเบอร์
ท่านคำพรครับทีมงานที่ครับโจ เชิญครับทีมงานของพวกเรานะ
นี้เชิญทีมงานขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพหมู่นะคะเป็นที่ระลึกค่ะพี่ทีมเดินทางมาถึงอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนขณะนี้อยู่
ทีมงานของพรรคประชาชนครับเชิญครับ พี่อ๊อฟครับทีมงานครับทุกท่านเลยครับ
อ่าเซลฟี่เซลฟี่ทุกคนนี่ค่ะทีมงานทีมงานของอุบลราชธานีนี่ พี่ทีมกำลังจัดฉากทุกคน แน่ ยิ้มหน่อย เบอร์อะไรเบอร์อะไร ยิ้มหน่อย เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานพรรคประชาชน คุณทิมพิธา คุณสิทธิพลเดินทางดังๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องชาวสังคมทุกคนนะครับ
คนไหนหล่อ คนไหน ได้จักปีแม่จะคุณนายกนายกได้จักปีลูก
อะไรนะ
ได้จักปีครับ อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่บอกอายุสี่สิบสี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับบ้านอยู่ดีมีแรงฝันดี คืนนี้นะครับลูกถ่ายที่ท่านถ่ายไปแล้วทั้งวัดพนาทั่วทั้งประเทศทุกเรื่อง นายกเบอร์สองนะครับนายกเบอร์สอง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับที่ว่าการอำเภอสำโรงที่ ได้อนุญาตให้ใช้สถานที่ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณทีมงานของนายกการุณีขอบคุณพี่น้องชาว อำเภอสำโรงทุกคน ขอบคุณหลายเด้อพรุ่งนี้เย็นนี้นะครับใครว่างไปเจอคุณทิมพิธาอีกที่ หัวเรือนะครับอำเภอเมืองบ้านตลาดหัวเรือ พรุ่งนี้สิบ สิบส อเมริกา เจอคุณทิพย์พิจารณาที่ อำเภอวารินชำราบนะครับที่ชุมชนชลประทานนะครับ ตามเชียร์กันได้ตามเชียร์กันได้ครับ คืนนี้ต้องเชียร์ให้ดังๆนะครับพี่น้องสำโรง ใครมีภาพถ่ายแชร์ภาพถ่ายส่งเฟซบุ๊กให้พี่น้องนะ เขาฟังเขาวัว ชนเขา เอาที่หน้าโชว์ไปถ่ายรูป ไปทางหน้าเลยเร็วเร็ว ไปถ่ายในประตูหน้าเลย ทีมงานพรรคประชาชนบอกสี่คนไปถ่ายรูปเลยมาตองไปด้วยเอาอย่าตองไปด้วย ไปรอที่ประตูนู้นเลยอย่ารอนะครับ เดี๋ยวเวลามีน้อยเวลามีน้อยนะ เชิญเลย นายก น้อยสิทธิพลสี่คนเชิญเลยครับ ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณทีมพิธานะครับที่มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องสำโรงครับพี่น้องสำโรงปรบมือดังๆในเรื่องนี้นะครับ บัวรวมรวมตัว หนึ่งใจครับหนึ่งใจครับ มาไหน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ